Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลก คลิปนี้จะพาทุกท่านย้อนไปชม fight ประวัติศาสตร์อีก fight หนึ่งของโลก เป็นการเดินทางไปชกของยอดนักชกชาวไทยจากแดนอีสานใต้อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อรรถชัยแฟร์เท็กซ์ หรือว่าอรรถชัยปอสำราญชัย เป็นการเดินทางไปชกที่ประเทศฝรั่งเศสในศึก Fight Night de Lyon นะครับเป็นการชก เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2551 หรือว่าปีคศ 2008 เป็นการชกกับนักชกเจ้าถิ่นคนนี้นะฮะ ฟาบิโอปินกาเป็นการชกในกติกามวยไทย 5 ยก full มวยไทย rules นะฮะกติกาดั้งเดิมนะเป็นการนะเน้นโชว์ทักษะมวยไทยในต่างประเทศนะครับทำให้ประเทศ ฝรั่งเศสนะครับยอมให้ใช้กติกาในครั้งนี้นะครับซึ่งดั้งเดิมนี่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะจะเน้นเรื่องการใช้ศอก ของมวยไทยอย่างมากนะครับแต่ไฟนี้พิเศษสุดนะฮะ เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าคู่ชกนะครับเป็นนักมวยไทยทั้งสองคนที่มีดีกรีมีชื่อเสียงไม่ธรรมดานะอย่างฟาบิโอปินกานี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีแชมป์17 เส้นทีเดียวนะครับเป็นแชมป์มวยไทย 16 เส้นแล้วก็แชมป์มวย โลกนะครับมวยไทยโลก1เส้นที่สำคัญนะฮะฟาบิโอปินกานี่เป็นนักชกที่ เป็นแชมป์มวยไทยไฟท์นะครับคนแรกเลยนะครับของโลก นะฮะในยุคนั้นๆ 24 ปีนะครับนักชกเจ้าถิ่นกางเกงสีขาวฟาบิโอปินกาส่วนอรรถชัยแฟร์เท็กซ์นะอายุ 28 ปีสูง 169ครับจากรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ กางเกงสีเหลืองนะครับแซมดำ เนี่ยนะฮะก็พิกัด 60 กิโลกรัม ชกกัน 5 ยกทีเดียวนะฮะ ดูกันยาวๆนะครับว่า นักชกชาวไทยโอ้โหนี่นะครับ อรรถชัยนี่ก็ถือว่าอยู่ในยุคท้ายๆนะครับ 28 ปีนี่ก็ ถือว่า มากพอสมควรนะฮะรูปร่างก็ เหมือนจะพรุยนิดหนึ่งนะครับ ฟาบิโอปินก้านี่ รูปร่างก็ฟิตทีเดียวนะฮะ 24 ปี ยกที่หนึ่งขึ้นมาวางแข้งซ้ายไปจับขาได้ เนี่ยนะครับสวนซ้ายมาคืนนะสำหรับฟาบิโอปินก้า แฟนๆที่ไปชมนี่คือตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะไฟนี้ เพราะว่าจะเป็นการ ชกนะครับถือว่า ฟาบิโอปินก้านี่เป็นนักมวยไทยนะฮะที่ โด่งดังเลยนะทีเดียวในยุคนั้น
Là encore, il s'y est préparé, Fabio Pinca, avec des
อรรถชัยครับไม่รีบไม่เร่งนะครับแต่ก็ไม่ประมาทเป็นมวยที่ถือว่าออกอาวุธได้หนักหน่วงมีอาวุธมวยไทยครบเครื่องอีกคนหนึ่งนะครับนี่นะฮะยกที่หนึ่งขึ้นมา ฟาบิโอปินกาก็ไม่ประมาทแล้วก็ไม่ รีบเท่าไหร่นะครับ ยกที่หนึ่งเนี่ยวางแข้งซ้ายวางหมัดออกไปดอกนี้ แข้งมาแข้งไปโต้กันทันควันทีเดียวนะ เป็นมวยที่ถือว่าเปรียบนะครับ
Imprégné de puissance, de force, de sérénité
จับคู่ได้ เหมาะสมทีเดียวนะ
et de certitude.
แฟนๆที่ไปชมนี่ก็ เยอะทีเดียวนะ
Ça va accélérer au fur et à mesure du combat.
นี่นะครับวางแข้งขวาไป ปินก้า วางแข้งดึงตัวหลบได้แล้วก็จังหวะนี้อรรถชัยนี่นะฮะ
Esquive du buste de Fabio qui est bien là, il est bien dans son rôle. Il faut qu'il monte les points, hein. Surtout pas baisser la garde.
มีครับ ดูนะว่าอาวุธมาโอ้ยหมัด ซ้าย
La garde à tous les niveaux, hein. La garde dans les jambes, la garde
ของอรรถชัย เตะ
à la face.
ซ้ายพับนอกไปนะครับ ดึงส่วนบนหลบได้แต่ฟาบิโอปิน
Penser à absorber, à esquiver,
ก้าเตะ
ne pas prendre de plein fouet, sinon
ลงมาล่างนี่นะครับเตะ อีกทีหนึ่ง
il ne va pas pouvoir tenir.
โอ้ยหมัดซ้ายก็ตามด้วยแข้งซ้าย ดอกนี้สวนมาคืนนะ แล้วก็
Attention, là, là, là.
ไล่แขนมีแทง เข่า
Voilà, c'est bien fait.
กรรมการแยกก่อนนะจังหวะนี้
Savoir être souple quand il le faut,
เตะขวาเตะซ้ายพับนอก
extrêmement dur au moment où l'on frappe.
ไป
Bref, on dépasse le stade de la pure technique du Muay Thai.
เนี่ยครับ
On rentre dans un autre domaine.
มีเตะทีบแล้วก็เจอ วางแข้งซ้ายสูงยังติดแขนอยู่
C'est une science, là.
ก็ใช้แขนรับแข้งของ
10 secondes.
อรรถชัยไปนะ
Et on ira pour le point.
อรรถชัยนี่ถือว่า เป็นนักชกที่
Vous le savez, non pas
ได้ฉายา
pour une minute,
เป็นสุภาพบุรุษ
comme on promesse, mais bien 1 minute 30.
นะมวยไทยอีกคนหนึ่งนะ ซึ่ง
Allez, la fin de cette première reprise.
หมดยกที่หนึ่ง นะซึ่งอรรถชัยนี่ก็ เป็นนักชกที่มีดีกรีนะฮะแชมป์หลายเส้นนะไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลุมพินี4เส้นนะแชมป์ราชดำเนิน1เส้นและที่สำคัญก็เป็นแชมป์ประเทศไทย2เส้น
On est rentré dans le combat.
เป็นนักชกที่ สร้างผลงานนะครับให้กับตนเองนะในวัย 18 พบกับนักชกที่มีชื่อหลายๆคนนะครับ
Bien sûr.
ไม่ว่าจะเป็น
Il avait ramené à la maison.
อนุวัฒน์แก้วสำริดนะครับเคยชนะมา
Ouais,
2 ครั้ง
c'est pas de sa faute, hein. On peut pas lui.
3กองเกียรติมนเทพ2ครั้ง มาชมการชกในยกที่2กันต่อครับในศึก
Mais ça va accélérer. Oh là là,
ไฟไนท์
le bruit là, hein, déjà.
เดินลียงนะฮะ ชกที่บ้านเกิดของ
On a changé de gamme.
ฟาบิโอปินก้านะฮะ
On est monté
ประเทศฝรั่งเศส
dans les aigus,
กติกามวยไทยนะครับ 5 ยก
dans la puissance.
โอ้ยแล้วก็นี่นะครับ
Oui, c'est bien, c'est bien fait, voilà.
มารับ ดุดันแล้วนะ สำหรับยก ที่ 2ขึ้นมาของทั้ง 2คนครับนี่นะครับ
Il faut qu'il puisse répondre, Fabio, ne jamais se laisser déborder.
ฟาบิโอปินก้าโอ้โหนี่นะครับ
Ça va être maintenant le pari tout de suite, là, dans ce deuxième round.
แข้ง แรกแข้ง ยังดึงตัวหลบได้ยังไม่มีใคร พลาด พลั้งกันนะจังหวะนี้
Les poings vont claquer, les poings vont voler.
อรรถชัยเดินเข้าหานี่นะครับหมัดแรกหมัด
Et ça risque de faire des étincelles.
1-2 ยัง ดึงตัวหลบได้
Oui, c'est bien ça.
นี่นะครับ เดินเข้าหาจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โหเนี่ย
Voilà. Et ressortir, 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 se mettre à l'abri.
นะครับ มีหมัด
Il l'a touché.
ถือว่าออกอาวุธเร็วนะครับ
Il l'a touché.
เข่าของฟาบิโอ
Avec la gauche, c'était très très bien vu.
อรรถ ชัยนะก็พยายาม วางแข้งนะ ถือว่าประมาทไม่ได้นะเพราะว่าฟาบิโอนี่เป็นมวยไทย นะฮะฝึกฝน
Pour faire baisser la garde, là, cette
ที่สำคัญนะ เป็นแชมป์มวยไทยไฟท์นะคนแรกของโลกเลยฮะ
longue gauche à l'abdomen d'Attachai.
ขยับเข้าหา
Allez, feinte au genou aussi.
วางแข้ง
Attachai,
นี่นะครับ
ce boxeur qu'on connaît depuis
โอ้โหสายลำตัวแล้วก็ตามด้วยแข้งอีกทีหนึ่งนี่นะครับรวดเร็วทีเดียวนะ
Il a quatre atouts.
มาเป็นชุดเลยนะสำหรับอรรถชัยนี่นะหมัดไป ฟาบิโอต้องกอดไว้ก่อนนะฮะ
Bonus, les genoux.
เป็นการออกอาวุธ
Dans ce combat,
หมัดนำ แล้วก็ตามด้วยแข้งนะฮะสำหรับ
sur le territoire français.
มวยไทย นี่นะครับ ฟาบิโอก็มีโต้ขึ้นมาจังหวะนี้เถนกวาดลานรวบร่วงลงไปนะกองที่พื้นเลยนะครับจังหวะนี้ถือว่าเป็นเหลี่ยมมวยไทยนะ
Suivi d'une projection.
ฉายาซ้ายเทวดา
Il le garde très près de lui pour peser de tout son poids sur la chute.
นี่นะครับมาเลยฮะจังหวะนี้รวบไล่แขนมีพลิกเหลี่ยมมวยไทยไป ยังดึงไม่ลงนะ ถือว่าแข็งทีเดียวเหมือนกันนะสำหรับนักชกเจ้าถิ่น วางแข้งซ้ายยังติดอยู่หมัด นี่นะครับโต้คืนมานะสำหรับอรรถชัย ถีบนี่นะครับจังหวะหลอกจะถีบแต่เคลียร์ล่างยังไม่ถึงดึงตัวหลบได้ แล้วก็เตะ จังหวะนี้นะครับ
Au niveau rythme, il se
แข้งแรกแข้ง
très bien, le Français.
มีหมัด
Il arrive à ne pas être débordé, à
เข้าวงในจังหวะนี้จะมีศอกให้เห็นหรือเปล่าครับนี่นะครับ แทงเข่ากันเลยนะครับจังหวะนี้
Équilibré hein, entre les deux hommes.
กรรมการต้องแยกก่อนนะ
Et Pinca, il en était ressorti avec cette
ถือว่าออกอาวุธเยอะทีเดียวนะครับ ใน
Attachai était un boxeur
ยกที่1ยกที่2นี่
et qui avait gagné
แฟนๆนี่ได้เห็นนะครับการ
combat sur l'expérience.
ชกกันแบบไม่มีลีลานะไม่มีการ ชั้นเชิง
C'était très bien vu ça.
เป็นมวยที่เดินเข้าหานะ
Oui. Au niveau de l'intelligence
ผู้ชมดูก็สนุกตามไปนะนี่นะวางแข้งซ้ายติดลำตัวฟาบิโอปินกาโต้ขึ้นมาแลกหมัดแลกกันจังหวะนี้
indispensable.
แล้วก็หมดยกที่2โอ้โหถือว่าทำได้ดีทั้งสองคนเลยนะ นี่นะครับ เป็นการเดินทางไปชกที่ประเทศฝรั่งเศส เนี่ยนะครับจะมีนะ เหมือนคิ้วขวานะครับ ของฟาบิโอปินกา ที่มีจังหวะที่อรรถชัยนะครับ สับศอกไปหนึ่งดอกนะแต่ก็ ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ เป็นมวยที่ออกอาวุธเท่ากันฮะ มาชมการชกในยกที่3กันต่อนะ
Prévu en 5 rounds de 3 minutes.
อรรถชัยแฟร์เท็กซ์หรือว่าอรรถชัยปอสำราญชัยวัย 28 ปีนะฮะส่วนคู่ชกเจ้าถิ่นอย่างฟาบิโอบินก้า 24 ปี มาดูนะครับว่ายกที่ 3 ถือว่าเป็นยกต้องทำกันแล้วนะ จริงๆแล้วคู่นี้นะครับชกได้สนุกนะตั้งแต่ยก 1 ยก 2 มาดูยกที่ 3 เปิดฉากขึ้นมา ฟาบิโอปินก้ากางเกงสีขาวเจ้าถิ่น นี่นะครับไล่แขน วัดพละกำลังกันแล้วนะครับยกนี้ ว่ายังไง นี่นะครับเจอเข่าของอรรถชัยไปจังหวะนี้ กรรมการต้องแยกไปก่อนเตะพับนอกฟาบิโอเตะซ้าย มีหมัดแล้วก็ตามด้วยนี่นะโอ้ยจับขาอรรถชัยว่ายังไงไม่ร่วงนะครับถือว่าแข็งสวนไปคืนนะโอ้โหจังหวะนี้ นี่นะครับ อาวุธมาแล้วนะสำหรับฟาบิโอปินก้าสุดอรรถชัยความแข็งต้องยอมรับเลยนะครับนี่นะครับแลกกันเดือดแล้วนะครับจังหวะนี้นี่นะมีสับศอกดอกนี้นะ ร่วงลงไปจังหวะนี้ลุกกรรมการไม่ว่าอะไร กึ่งศอกกึ่งหมัดนะครับนี่นะครับหมัดซ้ายของอรรถชัยเตะพับในไปแข้งซ้ายไปคืนนี่นะครับเข่าอีกทีหนึ่งโอ้โหเข่าแลกกับแข้ง นี่นะครับดุเดือดกันทีเดียว ผู้ชมในสนามนี่เสียงเชียร์เสียงเฮกันสนั่นเลยนะครับ เห็นมวยออกอาวุธแบบนี้ นี่นะครับเป็นการโชว์ศิลปะ นะการต่อสู้มวยไทยเต็มที่นะครับเต็มระบบ
Il s'est préparé pour ce match.
ในประเทศฝรั่งเศสถือว่าเป็นนะฮะ กฎนะครับห้ามใช้ศอก นี่นะครับเข่าดอกนี้นี่มีศอกดอกนี้เหมือนกันนะฮะแต่ไฟนี้นะครับสามารถใช้ศอกได้ ถือเป็นไฟพิเศษเลยนะฮะ เตะ นี่นะครับ แลกกันเลยนะครับ ยกที่3มีให้เห็นฮะทั้งหมัดเท้าเข่าศอกออกได้เต็มที่แลกกันรัวๆเลยนะ นี่นะครับถือว่ามวยเร็วทันกันทีเดียวนะ โอ้โหหมัด 1-2 ของฟาบิโอ แล้วก็ตามด้วยเตะ ลูกเตะมีเตะซ้ายสูงเตะชัย ว่ายังไงดึงตัวหลบได้ ดูนะครับชิงจังหวะกันทีเดียวนะฮะ มวยคู่นี้ ออกอาวุธไม่มีหยุดจิ้มซ้ายลำตัวซ้ายอีก 1-2 นี่นะครับ อรรถชัยนะเห็นแล้วนะครับเห็นจุดออกอาการคือลำตัว เล่นสูงไม่ได้ก็โอ้โหศอกซ้ายของ ฟาบิโอบินก้าเมื่อสักครู่ นี่นะครับหมัดซ้าย นี่นะครับเอาคืนทันควันเลยนะ มวยคู่นี้พลิกเหลี่ยมแข็งอยู่ไม่เป็นไรนะจังหวะนี้ ถึงเชื่อกรรมการต้องแยกก่อน โอ้โหได้เห็นเลยนะครับ มวยที่ออกอาวุธได้สวยงามขนาดนี้นะครับจิ้มซ้าย1 2 3 4นี่นะครับแล้วก็เหวี่ยงดอกนี้ร่วงลงไปนะครับกรรมการว่าไงฮะ มายังไม่นับนะครับ นี่นะครับแลกกันเดือดเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้หมดยกที่3ยกนี้ถือว่าเป็นยกที่สุดยอดอีกยกหนึ่งเลยนะฮะ มาชมภาพช้านะครับที่ออกอาวุธทันกันทีเดียวนะฮะนี่นะครับอรรถชัยโดนหมัดซ้ายจิ้มไป แล้วก็จังหวะที่จะจับให้ล้มความแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งของมวยไทยนะทำให้อรรถชัยยังไม่ล้มนะครับจังหวะที่ซ้ายลำตัวนะครับแล้วก็ลำตัวสลับขึ้นบนนะของอรรถชัยทำให้ฟาบิโอ ร่วงลงไปนะครับแต่เป็นจังหวะเหวี่ยงนี่นะครับโอ้โหถือว่า ออกอาวุธได้ดีเดียวนะครับยกที่3ยังดูไม่ออกมาดูยกที่ 4 กันนะยกนี้ มวยไทยต้องจัดแล้วนะ ยกที่ 4 เก่งสีขาวเจ้าถิ่น ลียงฝรั่งเศสโอ้โหเนี่ยครับเปิดฉากขึ้นมาความดุดันนะฮะไม่เกรงใจใครของอรรถชัยแฟร์เท็กซ์ยอดมวยนะครับ นี่นะครับซ้ายเทวดาจากรัตนบุรีสุรินทร์ครับโอ้โห จังหวะนี้กรรมการต้องแยกก่อนเปิดฉากขึ้นมานะครับไม่รีรอช้าแน่นอนโดนทีไป อรรถชัยแฟร์เท็กซ์ นี่นะครับเขี่ยล่างยังแข็งอยู่ฟาบิโอมีเข่า ขยับเข้าหาโอ้โหเจอเข่าลอยนะครับของฟาบิโอปินก้าจังหวะนี้แล้วก็เข่าถือว่าออกอาวุธได้สวยงามทีเดียวนะสำหรับนักชกฝรั่งเศสคนนี้นะครับมวยไทย ออกอาวุธได้สวยงามอีกคนหนึ่ง เป็นแชมป์นะฮะรวมๆก็17เส้นทีเดียวนะฮะสำหรับฟาบิโอปินก้า ถือว่าไม่ธรรมดาโอ้โหทีบนะครับ มีถลายถอยนี่นะครับหมัด1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหเนี่ยนะฮะออกมารัวๆนะครับประมาณ เนี่ยนะ โอ้โหกรรมการครับ เตือนเลยนะถ้าไม่ตอบโต้เนี่ยจะโดนนับเลยนะครับเมื่อกี้ค้างไว้แล้วนะประมาณ 9 ถึง 10 หมัดเลยนะ เห็นจุดที่ลำตัวแล้วนะครับสำหรับ อรรถชัยแฟร์เท็กซ์ ฟาบิโอปินก้ามีช็อตไปนะนี่นะครับซ้ายลำตัวทีหนึ่งวางแข้งโอ้โหเนี่ยนะฮะเสียบเข่าขวา มีโต้คืนมานะครับ ยอมรับเลยนะครับว่าแข็งทีเดียวนะแต่ก็มีจุกเหมือนกันนะ แล้วก็เถนกว่าลานตัดร่วงลงไปดอกนี้เหมือนจะนิ่งแล้วนะครับสำหรับฟาบิโอปินก้า หลังจากเจอพายุหมัดรัวๆ ไปทั่วท้องนะครับ นี่นะครับหลอก วางแข้งขวาสูงแข้งซ้ายสูงไป นี่นะครับ หมัดสลับกับแข้งถอยแล้วนะครับตอนนี้ตั้งรับแล้วนะครับอรรถชัย ฟาบิโอปินก้าว่ายังไงจะแก้เกมได้หรือเปล่ายกที่ 4 นี่แล้วก็จังหวะนี้นะครับ เจอเหลี่ยมมวยไทยล้มลงไปดื้อๆเนี่ยนะฮะ ตอนนี้อรรถชัยก็มั่นใจนะครับวางแข้งซ้ายไปทีหนึ่ง ซ้ายอันหนักหน่วงฮะ แล้วก็บวกกับ หลักเหลี่ยมที่แพรวๆของมวยไทยอย่างอรรถชัยนี่ ดูนะครับว่าเจ้าถิ่นไฟโอปินก้าจะใช้ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ดีกรีเป็นแชมป์ หลายเส้นแต่ถ้าจะเทียบกับอรรถชัยแล้วนะก็ยังถือว่า
C'est que c'est du très très
แชมป์ นี่ก็ยังห่างกันอยู่นะครับบวกกับประสบการณ์ ถ้าเอาแชมป์มารวมๆกันนี่ก็ เยอะทีเดียวนะฮะเป็นมวยดีกรีแชมป์ยกที่ 4นะครับมาดูกันต่อ หมดยกนะฮะโอ้โหนี่นะครับ เดินเข้ามุมแบบมั่นใจนะครับไปชมภาพช้านะครับ หมัด2 3 4 5 6 7นี่นะ8 9โอ้โหนี่นะฮะ เจอหมัดไป9ครั้งนะครับท้องเกือบพังทีเดียวนะฮะ ช็อตไปเลยนะสำหรับไฟโอปินก้า เนี่ยนะแฟนๆนะฮะผู้ชมที่ไปชมในครั้งนั้น ถือว่าคุ้มค่านะครับมาชมการชกในยกที่ 5 ยกสุดท้ายนะครับในศึก นะฮะ Fight Night de Lyon นะครับ การพบกันนะมวยไทยกับ เจ้าถิ่นเลยนะครับไฟโอปินก้ายกที่ 5 ขึ้นมาเสียบเข่าไปแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เป็นการชกในกติกามวยไทยนะครับ full มวยไทยรูสนะฮะ กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะเป็นการเน้นการโชว์ทักษะมวยไทยในต่างประเทศนะครับในยุคนั้นถึงขออนุญาตประเทศฝรั่งเศสในการใช้ศอกได้แต่ไฟนี้นะครับยังไม่เห็นศอกแบบจะๆสักเท่าไหร่นะฮะ
On peut le mettre KO comme avait commencé Fabio.
ไหล่แขนแล้วก็จับทุ่มลงไปโอ้โหล้มไปกดทับจังหวะนี้ถือว่าเป็นเทคนิคนะของอรรถชัยแฟร์เท็กซ์ ยุค ในช่วงนั้นครับวัย 28 ก็เป็นอรรถชัยแฟร์เท็กซ์แล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นอรรถชัยปอสำราญชัยสายเทวดายอดนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับโอ้โหยกที่ 5 ล้มไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ไฟโอปินก้า เจอเหลี่ยมมวยไทย ร่วงลงไปหลายรอบแล้วนะ เดินเข้าหาแล้วนะครับยกที่ 5 มีเท่าไหร่ต้องใส่มาให้หมดนะครับ สำหรับฟาบิโอปินก้า นี่นะครับเข้าไปเจออรรถชัยแล้วก็จังหวะนี้มีเสียบเข่าเขาไปเขามายังไม่ได้สักเท่าไหร่นะครับ เป็นการเก็บแล้วนะโอ้โหจังหวะนี้ เกือบล้มไปนะครับแต่ความแข็งแกร่งต้องยอมรับนะอรรถชัยนี่ชั้นเชิงมวยไทยสูงมากทีเดียวนะ ยังไม่ล้มให้เห็นนะจากการ จับของฟาบิโอปินก้า วางแข้งซ้าย ฟาบิโอปินก้าทีบโอ้โหจังหวะนี้นะครับเตะนะครับ เตะตัดล่างร่วงลงไปดื้อๆเนี่ยนะครับเสียงเชียร์มาเต็มก็เตะร่วงอีกทีหนึ่งนี่นะ ฟาบิโอปินก้าตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเดินเข้าไปก็โดน นะครับแต่จำเป็นจำใจต้องเดินนะฮะ ยกสุดท้ายแล้ว กะจะต้องมีนะครับน็อก เท่านั้นนะสำหรับไฟโอปินก้า
Très, très actif encore
เพื่อที่จะไม่ให้เสียหน้า นะครับชกที่บ้านเกิด
dans les derniers moments du combat.
ตัวเองนะครับ
Ça, c'est fort.
ที่ลียงฝรั่งเศส เป็นแชมป์มาทั่วโลกนะครับโอ้โหแล้วก็จังหวะนี้นะครับ มุดออกไปนอก
Non, il n'y avait pas de danger, mais Jean-Paul était là.
เชือกเลยนะ
On sait jamais.
โดนทีบนะครับอรรถชัยไม่เป็นไร มันจะสารภาพหรือเปล่าครับฟาบิโอ ยังครับยัง
Attention, attention quand même, restez vigilant.
มาต่อ
Ne pas se précipiter.
อรรถชัยก็ตอนนี้นะฮะก็ จะบอกว่า เต้น
Encore, encore Fabio, il recule Attachai.
ก็ไม่เชิงนะฮะ แต่ก็ดูแล้วนะครับยกที่ 5 นี่นะครับไม่ล้มอีกทีนะครับ ถือว่า แข็งแกร่งทีเดียวนะครับ
C'est terminé.
เหมือนจะรู้จังหวะนะครับว่า ปินก้าแล้วก็หมดยกที่ 5 ยกสุดท้ายต่างคนต่างมั่นใจนะฮะ นี่นะครับฟาบิโอปินก้า
Le double
ไฟนี้นะเป็นการพบกันครั้งแรกนะฮะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ชูมือนะครับเป็นอรรถชัยแฟร์เท็กซ์นะฮะ
La déception forcément bien sûr de Fabio Pinca.
ไฟนี้ ชกมิถุนายนนะ ครับและหลังจากนั้นนะในเดือนตุลาปีเดียวกันนะครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งแอดมินตุนังก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจกันเสมอมา